โหเป็นไง ความจริงแล้วเขา เป็นตากล้องที่ทอดแหได้นิดหน่อย ตอนเด็กๆนี้พี่ได้ข่าวว่าพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหม
อืมทอดแหเหรอ หรืออะไร
<laughs> ตัวเดียวก็เต็มแล้วจะมาย่างสองตัวได้ไง
อืม ตัวนี้ถ้าขายขายกี่บาทตามร้านอ่ะ
พอ
ถ้าไซส์อย่างนี้ก็น่าจะมีสองร้อยไหมเนี่ย
สองร้อยว่าได้ แล้วพอตอนจ่ายเงินอะสามร้อยอะ
อืม อืม
มันมันเขาเขามีประมาณสองร้อยหกสิบถ้าหนูเป็นหลานนะคือหนูจะรักยายคนนี้มากอะสุดยอดอะ
อืม แล้วสรุปแล้วเงินเขาครบไหม
อืม ครบค่ะก็หาจนครบอะเหรียญบาทเอาเหรียญบาทเหรียญสิบในกระเป๋ามา
อ๋อ โอเค
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
วันนี้ไม่ไปตกปลาที่ไหนเหรอ
ไม่ไปค่ะ
ทำไมอ่ะ
เมื่อยค่ะ
เมื่อไปทำอะไรมา
เมื่อวานบ่อเราเปิดต้อนรับลูกค้าทั้งวันเลยยืนทั้งวันเลย
อ๋อที่ตรงกับวันเด็ก อือคนเยอะไหมเมื่อวาน
เยอะค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กนี่แหละ
เด็ก
ตอนแรกนึกว่าเด็กเขาจะไปเที่ยวที่อื่นกันเพราะว่าแถวนี้มันก็มีอะไรอ่ะการบิน
ที่อื่นกัน การบินหน้าอำเภอ
คือมีกิจกรรมอะไรทุกที่เลยแหละ
ใช่ค่ะ
เออแต่ว่าเด็กๆก็ไปเสร็จก็กลับมาที่บ่อเรายังน่ารักนะฮะแล้วก็มาร่วมกิจกรรมกันเมื่อวานบอกเลยว่า
วันเด็ก
ขาดทุนเต็มๆนะครับแต่ว่าสโลแกนของพวกเราคือ
<laughs> ขาดทุนไม่ว่าแต่น้ำไม่ได้ค่ะ
เมื่อวานได้หน้าเต็มๆเลยครับคันแตกไปทั้งหมดเท่าไหร่
สิบกว่า
แจ็คพอตสิบสี่คันแจกเหยื่อแจกของขวัญแจกอะไรนะบรรยากาศก็ไปดูได้ในเพจเด็กตกปลาเดี๋ยวจะทยอยลงคลิปให้ดู
ใช่ ค่ะ
นะครับแล้วก็วันนี้เนื่องด้วยในวันที่เราล้ากันสุดๆเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็ขอสบายหนึ่งวันก็เลยขออนุญาตทำอาหารกินแล้วก็พูดคุยเรื่องเกี่ยวกับเมื่อวานก็ได้
ค่ะ
อ่ะอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้เมนูอะไรอ่ะ
หาปลานิลเอาไปเผา
เออ
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่กินกับขนมจีนอะไรอย่างนี้
นี่อย่างเงี้ยเหรอ เออเบาๆ เออโอเคเราจะได้ผิงเตาอุ่นๆด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ไหวช่วงนี้อากาศหนาวเฉยเลย โอเคไปทอดแหกัน
นี่นะคะเราก็มาถึงหมายแล้วเราจะทอดกันตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นโซนท้ายบ่อที่เมื่อก่อนเรา หมานมาก โหเป็นไง ความจริงแล้วเขา เป็นตากล้องที่ทอดแหได้นิดหน่อย ตอนเด็กๆนี้พี่ได้ข่าวว่าพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหม
อืมทอดแหเหรอ หรืออะไร
<laughs>
เหมือนโดนกิ่งไม้อะ
โอ้ทอดถึงมือหนูแยะดูทรง <sighs>
ไม่น่าจะปลาใหญ่อะ เบาๆอะ ปลานิล
กะดี เนี่ยถ้าแต่ถ้าเราคิดเมนูก่อนมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
ก็ดี
เห็นไหม มาฝั่งที่สอง ไกลๆ อุ้ยขา
เอ้า
อุ้ย
ย้อนลม
อื้อหือหมดเลย เออสวงสว่างไม่ขึ้นเลยนะตรงเนี้ย
อืม
เรียบโดนขโมยหมดแล้ว ต้องคนชอบไม่บานแบบหนู
เนี่ย
เรื่องจริง
ไม่มีปลาเลย
เรียบร้อยอวสานบอกเมืองเลนโจรขโมยเกลี้ยง
พรุ่งนี้ต้องจัด
เราต้องพาดหัวข่าวว่า
คิวยาม
อะไรนะเจ้าของบ่อนอนดับอนาถไม่ใช่ <laughs> นอนหลับสนิท
<laughs>
เรื่องเขาแข่งกันก็ต้องหนู ไอ้ที่ว่าไม่บานไอ้ที่ว่านู่นนี่นั่นน่ะดูดูดูไว้ คนเราอะเขาเรียกว่าอะไรอะปลามันรู้ ว่าคนว่าคนไหนหมานคนไหนไม่หมาน
รู้อะไร โอเคเดี๋ยวรอดู ไม่น่าคุยเลย
<laughs> ที่นั่นแหละทำแห่ไว้ไม่ดีมันเลยไอ้นี่พัน
เราเคลียร์กันเองไม่เหรอ
อ๋อ
โอ้โห
แห่มันเป็นอะไรวะ
A few moments later.
อันนี้น่าจะเป็นปากที่เท่าไหร่แล้ว
สิบแปด
แปดแล้วนะ
เฮ้ยไม่มีจริงเลยเนี่ย
เฮ้ย สวายสักตัวยังไม่ได้ติดเลยเนี่ย
งงว่ะ มันอยู่ข้างนอก
เอออันนี้ทอดไกลหน่อย ไม่ใช่
เดี๋ยว
อมไข่ขึ้นมาอีก
เอาหมดแหละอมยังอมเออไม่อมอ่ะจังหวะเนี้ย
เอาละหนึ่งแต้ม
ล้างก่อนไหม
ล้างก่อนดีกว่า ก็แดดมันร้อน
อ้าว โอเค
สองตัว
เดี๋ยว
วัตถุดิบเราวันนี้นะครับได้ปลานิลไซส์สวยๆมาสองตัว ตัวแรก
ไป
เก้าขีด
อุ้ย
แต่ตัวที่สองนี่สิ
โลกว่า
ใหญ่กว่าใช่ไหม
ตัว
ไหนจับปลาโชว์ก่อน
ตัวตอนนี้โลสอง
อ่ะ นี่ เดี๋ยวลองดูครับหมิวว่าโลสอง
โลโลหนึ่ง
โลหนึ่ง สองตัวสองโลพอดีเลย
ทีเด็ด
เมนูอะไร
เมี่ยงปลาค่ะเมี่ยงปลาเผา
อ่า เราทาเกลือ เผาแล้วก็ อะไรเอาตะไคร้ยัดท้องแล้วก็มีขนมจีนน้ำจิ้มซีฟู้ดมีผักกินแก้ม
ค่ะ มีผัก ใช่ ปลาตรงท้องมันมาก
อ่ะแล้วมันดีไม่ดีอ่ะ
ดีพี่ดูดิท้องขาวสะอาดเลยเนี่ยยังไม่ได้ล้างเลยนะ
อืม
แล้วดูไส้ขาวแบบดูรู้เลยว่าเป็นปลาธรรมชาติอ่ะไม่ใช่ปลาเลี้ยงอ่ะ ถ้าปลาเลี้ยงนะเนี่ยท้องอ่ะจะจะดำปี่เลย
คือเจ้าของที่นี่เขาปล่อยหากินตามธรรมชาตินะ
ใช่ ใครเลือกนี้มาเนี่ย
ไอ้ปานพี่
มันมีเยอะไหมให้ตัวเลือกอ่ะ
นี่เยอะ
โอ้โห
ทำไม
อันนี้คือ สภาพที่ไม่สวยที่สุดเลยนะ
ดูยังไง
ดูสภาพดิพี่อ่ะ ค่ะนะนะ ดูข้างนอก เดี๋ยวหนูจะให้ดูด้วยว่ามันใช้จริงๆได้ข้างในแค่ไม่กี่อัน เนี่ย เห็นปะมันแก่เห็นไหมเห็นไหมใบเนี้ย
มันเขียวจัดเหรออะไรไง
ใช่ ดูแล้วเหี่ยวดูสภาพแหละเห็นไหม
อืม
สภาพคือเหี่ยวมากเนี่ยเราก็ต้องเด็ดอันที่แบบว่าข้างนอก
ทิ้งหมดเลยอ่ะ
ทิ้ง นี่
โอ้โหไส้เดือนด้วยเหรอ
ดูนี่ นี่
แสดงว่าปลอดสารพิษ
นี่คือเพิ่งแกะออกมาจากนี่เลยนะ แล้วปกติมันจะต้องขาวๆเลย
อ๋อคือใช้ได้แค่นี้
เนี่ยดูดิขนาดใบไหนสุดยังเหี่ยวอ่ะพี่คิดดู แล้วก็จะเหลือดู
<laughs> ยี่สิบบาท
มันต้องเอาหัวใหญ่ๆอวบๆข้างนอกตึงๆ เฮ้ยถ้าอย่างนี้ก็พอพอดีคำอยู่นะ เนี่ย
<laughs>
ตรงท้องก็จะยัดตะไคร้นะคะนี่บิดๆยัดไปให้มันหอมส่งกลิ่นหอม
ปลามันก็ไม่น่าจะคาวแหละแต่ว่าให้มันหอมสมุนไพรมากขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็โปะเกลือ ไปบนตัวมัน แล้วก็ลูบให้ส่วนกระเก็ดเกลือมันจะได้ติดตัวเดียวก็เต็มแล้วจะมาย่างสองตัวได้ไง
อืม ตัวนี้ถ้าขายขายกี่บาทตามร้านอ่ะ
พอ หนูไปซื้อมาไม่ถึงโลด้วยดิร้อยเท่าไหร่นะร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ
แบบรวมผักรวมอะไรแล้วเหรอ
ใช่ค่ะแต่ขนมจีนนิดเดียวนะให้ห่อนิดเดียวเอง
อ๋อ อันนั้นตัวเล็กถ้าไซส์อย่างนี้ก็น่าจะมีสองร้อยไหมเนี่ย
สองร้อยว่าได้
โห
ยัง อันนั้นปลาตัวใหญ่
ไม่ปะเนี่ย อุ้ย
กำลังนี้
ตัวละ กี่บาทนะ สองร้อยห้าสิบ
<laughs>
ใช้ได้ อันนี้ปลาก็ใกล้สุกแล้วนะครับ คุยเรื่องเมื่อวานดีกว่าเมื่อวานนี้เป็นยังไงเด็กมาที่บ่อเยอะไหม
ผลตอบรับดีเลยค่ะ
ดีเลยใช่ไหม
แล้วคือแบบมีหลายเหตุการณ์ที่หนูแบบ ซึ้งอะแอบคิดอะ
ยังไงมั่ง
แบบมีอยู่เด็กอยู่คนหนึ่งนะคะคือเขาอะเห็นในเพจ
อือฮึ อืม
แล้วก็บอกว่าว่าให้ยายอะพามาหน่อยยายบอกว่าเป็นวันอื่นได้ไหมวันนี้ไม่ว่างแล้วคือเด็กคนนั้นก็งอแง
อืม อือฮึ แล้วคือเราก็เปิดแค่วันเดียวด้วยไง
ใช่เด็กคนนั้นงอแงต้องไปวันนี้วันนี้วันเด็กืสำคัญคือยายเขาเขาก็ไม่รู้เชื่อไหมพี่เขาขับมอไซค์อะ
อ ม อืม จากไหน
ไล่ขิง
วัดไร่ขิง
ใช่
มอไซค์เนี่ยนะ
มอไซค์แล้วคือยายอ่ะค่อนค่อนข้างแก่มากตาเตอก็ไม่ค่อยดีอ่ะคือเขาค่อยๆขับมาแล้วเขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะบอกว่ากดแมปก็ไม่เป็นกดอะไรไม่เป็นเลยคือมาถามตลอดทางว่าบึงบางเลนอยู่ไหนเออแล้วคือเขาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจมาแล้วหลานอ่ะตกปลาให้ครบสามร้อยใช่ไหม
มากันสองคน อ่าอ่าอ่า พี่เห็นแล้วเออ อ่า เออเออ เลอ เออ อืม อืม
คือเงินเขาเหมือนจะไม่พอเขาก็ไม่กล้าถามพี่ตั้มไม่กล้าถามพี่หวานเขาเลยมากระซิบถามหนูบอกว่า
เหรอ อ่า เออเออ
แบบว่าถ้าเงินไม่พอนี่ให้คนทางบ้านโอนมาได้ไหมหนูบอกว่าได้ค่ะโอนได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าฮะ
เออแล้วเขาก็อ๋ออ๋อโอเคแล้วพี่หวานก็ถามว่าอะไรเขาบอกเปล่าไม่มีอะไรอะไรเงี้ยแล้วพอตอนจ่ายเงินอะสามร้อยอะ
อืม อืม
มันมันเขาเขามีประมาณสองร้อยหกสิบหนูก็มองแล้วแหละหนูกะว่าถ้าเขาไม่มีหนูก็จะจ่ายให้เขาเขาแบบสงสารน้องด้วยอืมแบบน่ารักอะ
อือฮึ อืมอืมอืม ก็คือด้วยความที่คุณยายอ่ะรักหลานจริง
ใช่ ถ้าหนูเป็นหลานนะคือหนูจะรักยายคนนี้มากอะสุดยอดอะ
ๆอืม แล้วสรุปแล้วเงินเขาครบไหมอะ
อืม ครบค่ะก็หาจนครบอะเหรียญบาทเอาเหรียญบาทเหรียญสิบในกระเป๋ามา
อ๋อ โอเค มีอะไรจะฝากถึงน้องคนคนนี้ไหมดีกว่ามิว
แต่ไม่รู้นะว่าน้องมีพ่อมีแม่ไหมแต่ว่า
อืม
รักยายคนนี้ต้องรักมากๆเลยจริงถ้าแบบโตไปยายยังดูรอดูความสำเร็จเราอะน้องคนเนี้ยเลี้ยงยายเลย
อืมอืมอืม อืม อืมอืม
แล้วชีวิตตัวเองจะประสบความสำเร็จแน่นอน
อืมอืม
บอกได้เลยสุดยอด
อืมแล้วประทับใจอะไรกับใครคนไหนอีกไหม
แล้วก็มีเด็กบางคนแบบแม่เดินมาบอกหนูเลยหูยจะพาไปเที่ยววันเด็กที่อื่นจะพาไปศาลายา
เออ เออ
มันไม่ยอมไป
<laughs>
พาไปร้านอาหารดีๆมันก็ไม่ไปมันจะมาตกปลาที่นี่
อืม อืม
<laughs> เออคือแบบ หลายคนมากเลยที่มาหน้าใหม่ๆก็มีแล้วคนลูกค้าเก่าๆก็มีคือน่ารักมากอะหนูชอบมากอะ
อืม ใช่ เออ มีโอกาสนะที่เราจะแบบจะเปิดทุกวันเสาร์ให้แบบเด็กเข้าเข้ามานะเพราะว่าบ่อที่ต้อนรับเด็กขนาดนี้เนี่ยไม่ค่อยมีนะ
ใช่ค่ะ ไม่มีนะหนูว่าพวกเรานี่ต้อนรับต้อนรับอย่างดีแล้วก็ใส่ใจดีด้วยนะคือประกอบคันเบ็ดไว้ให้
อืม มีคันเช่าทั้งหมดกี่ชุด
แปดชุดค่ะเกลี้ยงหมดเลย
พอไหม เออบางคนน่ะต้องรอนะ
แล้วคือ ใช่ยืนรอเขาก็ยืนรอกันนะเออแบบน่ารักดีอะหนูว่าทำงานแบบร่วมอะไรกับเด็กอะแบบมันมีความน่ารักอะแบบเด็กบางคนก็ตลกปล่อยความเป็นตัวเองออกมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ อือฮึ เออ เอออย่างส่วนตัวพี่เองเนี้ยมันก็นึกถึงเวลาตอนเราเด็กๆอ่ะเราไปที่บ่อไหนอ่ะเราก็ไม่กล้าจะตกหรอกตกไปก็ไม่รู้จะไปกวนใครหรือเปล่าแต่มาที่เนี่ยมีเด็กด้วยกันเนี่ยเยอะมาก
ใช่ แม่เขาก็ชอบพิมพ์มาบอกในแชทหนูว่าน้องชอบมากอะไรเงี้ยเปิดอีกเมื่อไหร่บอกนะ
อือฮึแล้วสรุปเสาร์นี้เปิดอีกไหม
ยังไม่รู้เลยค่ะเดี๋ยวต้องรอ
<laughs> เปิด
จริงเหรอ
เออถ้าประทับใจแบบเนี้ยคือแบบทั้งลูกค้า happy ทั้งเราก็มีความสุขไม่มีปัญหาอะไรใดๆวันเสาร์นี้เปิดอีกครับ
อ๋อโอเคค่ะ
เด็กๆคนไหนอยากมาก็มาได้เลยนะ อ่าไปสุกยังเนี่ย สุกไหม
สุกค่ะนี่
โหเนื้อ สวยมาก มีความฉ่ำๆลุยครับลุยครับ
คำแย่เลย
นี่กินเป็นนี่ว่า
ของโปรดหนู
ผักลองไปครับเอาขนมจีน สดๆใส่ลงไปนิ่มไหมขนมจีน
นี่ค่ะ
นะนิ่มๆเส้นเล็กๆนะอร่อยมาก
อ้าว
แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม ไปอีก ทำไมมือสั่นนะ
หิวเปล่า
มือสั่นอีกแล้ว อืม อืม
ยังไม่ทันจะลิ้มรสเลยหืมแล้ว
อืมอร่อยมาก
อ้าวโธ่ว่าจะเป็นคนดังเป็นอินฟลูเอนเซอร์ มาพอให้ครับ
เป็นไง อ่า
อืม เขาบอกว่ากินปลาแล้วจะสูงขึ้นอีกยี่สิบเซน
โอ้โหพอเหอะ <laughs> มาแบ่งกันไปหาคนอื่นบ้างเถอะ
<laughs> อ่ะ เอฟ ซี อย่าลืมหาอะไรทานกันนะฮะไม่ไหวแล้วปลาจะหมดซี่แล้วตากล้องยังไม่ได้กินเลย ไป <laughs> ก่อนแล้วครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อืมอร่อยจริงว่ะ
ลอย เมนูโปรดหมิวเลยหมิวชอบซื้อกิน
พี่ว่ามัน มันดีตรงขนมจีนนี่มันนิ่มๆด้วย ดูแลเส้นมันยังสดอ่ะ